แล้วมันจะเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมแล้วก็ตรงเนี้ย ต้องปิดไว้ ต้องปิดตรงนี้นะฮะ บ้านไก่เสร็จแล้วบ้านไก่เสร็จแล้ว EP ที่ 3นะฮะเสร็จแล้วเสร็จแล้ว บ้านไก่เสร็จแล้วบ้านไก่เสร็จแล้ว EP ที่ 3นะฮะเสร็จแล้วเสร็จแล้ว บ้านไก่ บ้านไก่เสร็จแล้วนะฮะ นี่นะฮะตรงนี้นะ แล้วก็ ปิดตรงนี้ได้ เดี๋ยวประตูตะก็ เรียบร้อยแล้วนะฮะไก่ ตอนนี้มี23 23 23ตัวนะฮะ ต้องมีกุญแจล็อกด้วย นะ เดี๋ยว โอ้ยก็จะไม่เปิดไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวเจอกันแป๊บนึง นี่นะฮะ เดี๋ยวจะรีวิวข้างในนะเปิดประตูห้อง บ้านเสร็จแล้ว ไฟอะไรยังไง นี่ เปิดให้ละ บางครั้งตีกันเองนะฮะ มี23ตัวนะฮะ เริ่มโตกันมาแล้วนี่นะฮะ ได้มาสัก2 เดือนนะฮะ นี่นะฮะ ข้างนอกข้างในมันก็เหมือนกันนะฮะมันจะมีไม้ ตรงนี้เลยนะฮะ นี่ไหม นี่คือ ข้างนอก แต่ข้างในข้างนอกจะเป็นดินนะ เป็นดิน พี่ ยูทูบเบอร์พี่ ยูทูบเบอร์ ก็อย่างที่ EP แล้วที่เรามองนี่เห็นไหม แต่ไม่มีตัวนี้ คือ ตัวเนี้ยของผม นี่เก็บไว้นั่นหนึ่งนะหนึ่งเปื้อนมาแล้ว นะ นี่เห็นไหม ข้างนอกข้างในมันจะเป็นเลขแบบนี้ นะ ข้างในมันจะเป็นเลขแบบนี้ แล้วขอ นี่ก็ แล้วมันจะเป็นเลขแบบนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมแล้วก็ตรงเนี้ย ต้องปิดไว้ ต้องปิดตรงนี้นะฮะ เศษเนี่ย คือ เพราะว่าจะได้ไก่ไม่ต้องออกไง นี่ที่มองเนี่ยข้างบนนู่นเป็นบ้านไก่ นะฮะ บ้านไก่เสร็จปุ๊บ ไอ้รูเนี่ย รูนี่นะ รูนี้จะเก็บไว้แค่ขัดน้ำนะ นี่มีรูเห็นไหม มือเพื่อออกมาได้เลยเห็นไหม ทำให้ น้ำออกได้นะฮะ น้ำออกไม่ได้ ก็อย่างที่ผมเคยบอกนี่แหละ นี่ EP 3 ใช่ไหม เสียแต่วันที่23นะฮะ23 เดือน 11นะ นี่รูอีกรูหนึ่งนะ แล้วก็ ขี้ไก่ของบางคนจะลงอยู่แถวนั้น นะที่ กล้าแบบนั้นนะฮะ จะลงอยู่แถวนั้นนะ แล้วก็ กล่องพวกนี้ก็ จะเก็บ ไข่ไก่นะครับแต่ตอนนี้ก็ไก่ผมยังไม่มีไข่นะฮะ นะครับ23ตัวนะฮะประมาณนี้นะครับ
วิดีโอใหญ่ยูทูบมาจริง
ประมาณนี้นะ มันก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้แหละของเราก็เหมือนเดิมนะฮะเหมือนเดิมเลยแต่ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะฮะไม่มีอะไรเปลี่ยนเหมือนเดิมนะฮะ
เขาไม่แต่เขาแล้วคือว่าผมเสียไก่ไปตัวนึง
ใช่ ใช่ใช่ครับ
เพราะอะไร
เพราะว่าเป็นโรคด้วยฮะ
ก็ลักษณะสั่งมาที่ ใส่ไม้นี่
ไม่มีแล้วนะฮะประมาณนี้นะฮะข้างนอกนี่ก็ลมพัดจะได้ยินนะฮะไม่มีแล้วครับ
แล้วก็ห้อง VIP โอ๊ตเนี่ย ห้อง VIP
<laughs>
ก็จะเป็นพวกไก่แบบป่วยหนักๆก็จะเป็นห้อง VIP ดูแลอย่างดี คือไม่ให้อาหารรอตายอย่างเดียว
ใช่ <laughs> เล่นมุกตลกตลกเลยพี่
นี่
เล่นมุกหน่อยพี่
ที่นี่จะเป็นบ้าน VIP บ้านไก่ ก็คือว่าไก่ที่ใกล้ตายอ่ะมันนอนตรงนี้ แล้วก็ปล่อยให้มันตายแล้วเข้าหม้ออย่างเดียวแล้วกินกัน กับแก้มเหล้าแค่นั้นแหละ
นั่นแหละอันนี้กาผมต่อยตัวนึงผมเก็บไว้ตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็มีขี้ไก่นะครับตอนนี้ได้
เจ๊ตีกันนี้เจ๊เลยช้าเจ๊เลยที่มาหลายเองอีซีตัวอาสามตัวที่มาเจ๊เองคือเราไม่ใช่
นี่นะครับประมาณนี้นะฮะขี้ไก่ผมเก็บได้ประมาณนี้แล้วนะฮะ
กระป๋องเท่าไหร่ปะตัวละไอ้ไข่กระป๋องเท่าไหร่
ไอ้ ก็ปองละ20 บาทนะฮะ
บาท
กระสอบละ50นะฮะกระสอบเล็ก50กระสอบใหญ่น่าจะเป็น80นะฮะ แล้วก็ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้นี่ประมาณนี้นะ สูงประมาณนี้นะฮะ นี่สูงประมาณนี้ แล้วก็ความกว้างก็ประมาณนี้นะฮะ ความกว้างก็ประมาณนี้ ความสูงประมาณนี้นะฮะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับคอมเมนต์นะครับข้างล่างนะฮะเพื่อที่เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะแล้วก็กดติดตามให้เราด้วยนะฮะจะได้
แล้วทำคลิปหน้าต่อไป
ใช่ครับจะได้ตามคลิปหน้าต่อไปนะฮะ สวัสดีครับ เรียบร้อยพี่